คุณเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับอ่างน้ำที่มอไหมคะ บางคนบอกว่าวิ่งรอบอ่างครบห้ารอบ หรือสามรอบ จะได้เจอเนื้อคู่ บางคนบอกว่าเส้นรอบอ่างเป็นรูปหัวใจ ซึ่งฉันก็เป็นอีกคนนะคะที่ได้รับฟังมา
ตอนนี้ผมอายุ สิบแปด ปีแล้ว ผมยังอยู่คนเดียวอยู่เลย ใจผมก็ล่องลอยไม่ยึดติดกับใครมา สิบแปด ปีแล้ว บางครั้งผมก็รู้สึกเหงา รู้สึกเบื่อ <laughs> มันก็ไม่ถึงกับตายหรอกครับ
แต่บางครั้งเวลาเห็นคนอื่นมีคู่ก็แค่รู้สึกขึ้นมา มีรุ่นพี่ที่มอเล่าต่อๆกันมาว่าถ้าวิ่งรอบอ่างน้ำมอครบห้ารอบเราจะเจอ เนื้อคู่เหรอ ฉันเป็นคนนะคะที่อยากจะลองทำอย่างที่เขาเล่ากันมา
ผมก็เลยตัดสินใจลองทำตามคำที่เขาเล่ากันมา มีคนมากมายไปวิ่งออกกำลังกาย ไปนั่งเล่นพูดคุย ไปจูจีดูดีกัน ซึ่งเห็นแล้วก็ มันก็มีบ้างล่ะครับ ก็ผมโสดมา สิบแปด ปีแล้วนี่ <laughs> รอบแรกผ่านไป บอกได้คำเดียวว่า เหนื่อยมากครับ ระยะทางรอบอ่าง หนึ่งรอบก็ หนึ่งพันสองร้อย เมตร วิ่งห้ารอบ ก็ หกพัน เมตร ก็แค่ หก กิโลเมตรเองครับ <laughs>
ดูๆไป ฉันก็เริ่มหลงรักธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้าริมอ่าง มากกว่าที่จะเริ่มตามหาเนื้อคู่แล้วค่ะค่ะ เคยสังเกตไหมเวลาเย็นๆแบบนี้ ท้องฟ้ามักจะเป็นสีเทา มันทำให้ฉันรู้สึกเหงาทุกทีเลยค่ะ <laughs> ดูดราม่าดีนะคะ ก็ฉันโสดมาสิบแปดปีแล้วนี่คะ
สามพันหกร้อย เมตร กับผู้คนมากมาย ไม่รู้ว่าใคร คือคนคนนั้น
ฉันยังไม่รู้เลยว่าหากฉันเจอคนคนนั้นจะทำยังไง จะยิ้ม จะหัวเราะ จะเข้าไปทักเขายังไง <laughs> คิดไม่ออกเลยเนาะ ฉันเชื่อว่ามีดินแดนหนึ่งเมื่อเราไปถึงเราจะเจอใครคนหนึ่งที่สามารถดูแลเราได้ ทำให้เรามีความสุขได้ เพียงแค่มองบนฟ้า หรือแค่เดินจูงมือไปไหนมาไหนด้วยกัน ฮ่า มันจะมีไหมเนาะดินแดนที่ฉันคิดเอาไว้
บางครั้งผมก็รู้สึกเหงา จนอยากจะเขียนจดหมายถึงคนบนฟ้าว่า เมื่อไหร่จะถึงเวลาที่ผมจะได้เจอกับคนคนนั้นสักที
สี่พันแปดร้อย เมตร
กับความว่างเปล่า ผมยังไม่เห็นวี่แวว
ที่จะเจอใครสักคนที่เขาว่ากัน
หรือมันจะเป็นแค่เรื่องเล่าปรัมปราที่รุ่นพี่เล่าให้รุ่นน้องฟังเพื่อ
แต่นี่ก็ใกล้จะครบห้ารอบแล้วค่ะ
เอาวะ ลองดูหน่อยเถอะ ได้แล้วผม
ก็ได้มาพบกับคนคนนี้
เป็นไงไหมครับ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมช่วยครับ
ผมอยากเที่ยวอยู่ข้างนอก ว่าไปลองดู
ไหวอยู่ใช่ไหม
อืม
อ่ะฮะ
อืม
ในที่สุด หกพัน เมตร ก็มาถึง เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ แต่มันติดอยู่ที่ว่า
ฉันไม่ได้ชอบผู้ชาย
ผมไม่ได้ชอบผู้หญิงครับ